ทรอยแพรลอตหัวหอกจอมอาภัพสู่ฮีโร่ทัพยักษ์เขียว ทรอยแพรลอตกองหน้าที่ถูกลืมระเบิดแฮตทริกพาไอร์แลนด์พลิกชนะฮังการี 3-2 พร้อมคว้าสิทธิ์เพลย์ออฟฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนแพรลอตถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ท็อตแนมฮอสเปอร์เขามีช่วงเวลาสั้นๆที่ได้ยืนเคียงข้างแฮร์รี่เคนในแนวรุกแถมยังถูกมองว่าอาจจะเป็นล็อบบี้คีนคนต่อไปของไอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามครับแพรลอตถูกปล่อยยืมไปเล่นกับหลายทีมในลีกรองของอังกฤษจนฟอร์มตกลงไปบทบาทในทีมไม่ชัดเจนแถมยังโดนอาการบาดเจ็บตามหลอกหลอน จนทำให้ความมั่นใจตกต่ำลงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นครับชื่อของทรอยแพรลอตก็เริ่มเลือนหายไปเพราะณเวลานั้นทัพยักษ์เขียวเต็มไปด้วยแนวรุกฝีเท้าดีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอีแวนเฟอร์กูสันของไบรตันที่ถูกปล่อยให้กับโรม่ายืมตัวในเวลานี้ ซึ่งนั่นทำให้แพรลอตกลายเป็นเหมือนตัวอะไหล่ในกลุ่มกองหน้ารุ่นเข้าๆออกๆในนามทีมชาติ และแทบไม่มีภาพจำอะไรกับชาติบ้านเกิด จุดเปลี่ยนสำคัญของแพรลอตเกิดขึ้นหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากสเปอร์สุดท้ายแพรลอตเลือกเส้นทางที่สุดแสนจะท้าทายนะครับเมื่อตัดสินใจย้ายไปเล่นที่เนเธอร์แลนด์กับสโมสรอาเซอักมา พร้อมกับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมระบบการเล่นและวิธีคิดในสนามฟุตบอลใหม่แทบทั้งหมด แต่การตัดสินใจครั้งนั้นครับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการชุบชีวิตเส้นทางอาชีพของแพรลอตอย่างแท้จริง เพราะได้ทั้งจังหวะเกมใหม่ความมั่นใจใหม่มีบทบาทที่ชัดเจนมากขึ้นในสนามและเริ่มกลับมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกครั้งจนกระทั่งมีชื่อติดทีมชาติไอร์แลนด์การถูกเรียกติดทีมชาติครั้งนี้ครับดูเหมือนว่าโอกาสลงเล่นของแพรลอตจะยากพอสมควรเพราะต้องยอมรับว่าดีกรีของเจ้าหมอนี่อยู่ลำดับท้ายๆในกลุ่มกองหน้าของพลพรรคยักษ์เขียว อย่างไรก็ตามครับเหมือนโชคชะตาเข้าข้างเพราะกองหน้าตัวหลักอย่างอีแวนเฟอร์กูสันได้รับบาดเจ็บ ขณะที่แพรลอตเพิ่งหายเจ็บกลับมาพอดิบพอดี แพรลอตตอบแทนความไว้วางใจด้วยการยิง 5 ประตูจากการลงสนาม 2 เกมกับโปรตุเกสและฮังการี โดยเฉพาะประตูล่าสุดที่เจ้าตัวทำได้ครับเชื่อกันว่าเป็นประตูที่แฟนบอลไอร์แลนด์จะไม่มีวันลืมเพราะเป็นประตูชัยที่ทำให้ไอร์แลนด์ชนะฮังการี 3-2 ทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นที่บูดาเปสต์แพรลอตปลดล็อกบางอย่างในใจตัวเองด้วยการปล่อยโฮร้องไห้ออกมาแบบไม่อายใคร พร้อมกับให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า มันคือน้ำตาแห่งความสุขครอบครัวของผมอยู่ที่นี่นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมร้องไห้ ผมรักบ้านเกิดของผมมากสิ่งนี้มีความหมายกับผมเหลือเกิน ผมยังแทบไม่เชื่อตัวเองทุกคนร้องไห้กันหมดผมบอกหลังเกมกับโปรตุเกสว่านี่คือฝันที่เป็นจริงผมไม่คิดว่าจะมีคืนไหนในชีวิตที่ดีกว่านี้อีกมันเหมือนเทพนิยายคุณแทบจะจินตนาการอะไรแบบนี้ไม่ออกด้วยซ้ำสำหรับพลพรรคยักษ์เขียวทีมชาติไอร์แลนด์จบอันดับ2ของกลุ่ม F มี10คะแนนตามหลังโปรตุเกสแชมป์กลุ่มผู้เก็บ13คะแนนได้สิทธิ์เพลย์ออฟคว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว